สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชูชนิธนศรีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงปีที่ 6 ได้มาเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์น้ำและขยายพื้นที่อนุรักษ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
เกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่คลองนายสามในวันนี้นะคะลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านรองนายกนะคะ ท่านวิเชียรพินิจสกุลได้เปิดงาน แล้วก็เปิดกิจกรรมการปล่อยปลาในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
นะครับ เจ้าหน้าที่ข้าราชการจากองค์การบริหารส่วนตำบลตาคามนะครับวันนี้นะครับก็เป็นโครงการซึ่งเราทำเป็นประจำทุกๆปีนะครับก็คือโครงการ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะครับเพื่อจะ เพิ่มพื้นที่อนุรักษ์สัตว์น้ำไว้ในพื้นที่แม่น้ำลำคลองของเราซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่1และก็
จิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือ จิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
เสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหล คุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายธารน้ำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและ
อาสา